อ๋อ นี่มันอันนี้เฉพาะดูดน้ำใช่ไหมเนี่ย
ครับดูดน้ำอย่างเดียว
ต้นทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นทุนถ้ารวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ50,000นั่นแหละ
50,000น้ำไหลใช่ไหม
ครับ เฉพาะเจาะนี่15,000เฉพาะเจาะอย่างเดียวนะ
เจาะอย่างเดียว
15,000แต่แผงนี่30,000กว่า
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ฮีโร่สุรินทร์นะครับ
เจ้าไกลกับเจ้ากระตีมให้อีกแนวนั้น
ผ่านมาแล้วเจอสวนนะครับ สวนผสม เกษตรสวนผสมถือว่าเป็น ที่ที่หนึ่งที่ว่า เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับโดยบริเวณโดยรอบนี้ จะแล้งหมดเลยนะครับ แต่พื้นที่นี้คือ อุดมสมบูรณ์มาก มีสวนกอไผ่ มีบ่อปลาด้วย
ไม่บอก
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็น ของอดีต
โคดูปะดง
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อันบีตาปลาซอน้อยไอ้จะดูปะเน่มากันบุญบัด
ผู้ใหญ่เบียนนะครับ บุษยาตรัสนะครับ
วัวกวมมาด้วยจิมแล้ว
ทำเลที่ตั้งก็อยู่ บ้านตรึมนะครับหมู่ 16 อำเภอศรีขอรภูมินะครับ มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ก็เดียงวด ไอ้ก็เดีย
ก็อยู่กับผู้ใหญ่
บุญไอ้เดียตังเงี้ยเจ้าเดียถ้วยก็ไอ้จะดู ลองเมื่อก่อนโปรให้นะเจ้างวดกูเน่ เสาร์อาทิตย์จะกูดูบนนี้ฮะ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ไงครับเนี่ยนี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อดีตผู้ใหญ่เนาะ
ครับผมครับผม
อันนี้ ตั้งใจจะทำเป็นอะไรครับเนี่ย
ว่าจะทำแบบเกษตรนั่นแหละเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ใช่ไหม
ผมจะตั้งชื่อใหม่เป็นเกษตรเพื่อความอยู่รอดมากกว่า
นะ
<laughs> เกษตรเพื่อความอยู่รอดดีกว่ามันจะได้ ทำให้เราอยู่ได้นะ
อันนี้เป็นชุดเลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นชุดไฟนอนนาครับ
ไฟนอนนาโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
กับพลังงานแสงอาทิตย์ครับดีเซลโซลาร์เซลล์
นี่นะครับ
มันมีแผงอยู่ข้างบน
อ๋อแผงอยู่บนหลังคาใช่ไหม
ครับแผงอยู่บนหลังคา
พาไปดูน้ำหน่อยนะ
ไปดูแผงโซลาร์เซลล์บ่
ครับเดินดูรอบๆบรรยากาศเนี่ย
มาดูรอบๆนี้ก่อนก็ได้
<laughs> สำหรับคนที่สนใจนะครับเนี่ย คนที่กำลังเริ่มต้น ทำ เกษตรสวนผสมนะครับ อันนี้ท่อกี่นิ้วครับเนี่ย
ท่อนิ้วครึ่ง
ไอ้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงข้างบน
มันทั้งหมดมัน4แผงพอดีแบ่งมาไว้ตรงนี้อีกแผงหนึ่ง
อ๋อ
ตามแบบเขาน่าจะมี4แผง
อ๋อเขามีแบบมาให้เหรอครับ
ครับก็มีแบบให้ เราก็ขอแบ่งมาไว้ตรงนี้
โอ
เพื่อจะได้ใช้ไฟ
้ บรรยากาศ
เปิด
อันนี้พื้นที่ข้างหลังนี้เป็น ทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ครับทั้งหมด15ไร่3งานทั้งหมด
โอ้สวยมากเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ไถไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับไถเตรียมไว้
โอ้นี่คันนาเนี่ยคันนาทองคำ
คะนาว่าจะปลูกพริกกันเนี่ยเริ่มปลูกแล้ว ปั้นแล้วก็จะปลูกพริก
นี่นะครับคันนาทองคำ
ก็เริ่มพริกเนี่ยเพิ่งย้ายจากนู้นมาปลูกเพราะว่าจะไถหว่านข้าวเลยย้ายมาปลูกใหม่
อ๋อ อันนี้ไถไว้เตรียมทำอะไรครับเนี่ย
ว่าหว่านข้าวที่จะถึงเนี่ยฤดูกาลเข้ามาแล้ว
อ๋อคือไม่ได้เผาเนาะ
ครับไม่ได้เผาตัวนี้ไม่ได้เผา
โอ้นี่นะครับ
ไถกลบเลย ผมใช้เครื่องตัดหญ้านะ ปั่น
อ๋อ
ให้มันขาดแล้วก็ไถกลบ
อ๋อแล้วเอาปั่นเลยบ่
ครับใช้เครื่องตัดเลยมันขาดเป็นต้นๆแล้วก็ไถกลบ
ครับ นี่นะครับโอ้มีต้นยางนาด้วย
เพิ่งจะเริ่มปลูกเนี่ย ตรงนู้นก็เพิ่งเกิดปลูกอยู่
อืม อันนี้วางท่อไว้ยาวเท่าไหร่ครับ
วางท่อจากนี่มาบ่
ครับ
น่าจะประมาณ20กว่าท่อนมั้ง
ท่อกี่นิ้ว
ท่อนิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งแต่เจาะนี่มัน5 นิ้ว
โอ้
แต่โหลดมานิ้วครึ่ง
เจาะไว้กี่เมตรครับเนี่ย
60กว่าเมตร
ได้การอีกน้ำ
นี่ว่าจะปลูกหญ้าให้วัว
น่ะเห็นไหมโอ้แผนการ
<laughs> ปลูกหญ้าให้วัวยังเพิ่งจะขึ้นหญ้าเพิ่งจะขึ้น
ได้พันมายังเนี่ย เอา
ลูกชายเข้ามาจากไหนไม่รู้เป็นหญ้าแบบพันธุ์แบบ ที่ว่าเขา มาเลยๆแล้วก็เหยียบเหยียบนะจะเป็นตมแล้วก็ว่า
อ๋อ ลูซี่เอ้ยไม่ใช่
อีซี่ที่ว่าหญ้าที่ว่าแพงๆนะ
แพงโกล่าแพงโกล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แพงโกล่านี่แหละ
นี่นะครับ
แล้วก็มาเหยียบเหยียบให้มันนี่มันติดไม่เท่าไหร่หรอกมันต้องดูก่อน
ตอนนี้ที่เรามาถ่ายทำนี่คือยังไม่ขึ้นนะผมว่ารอบหน้าผมมามันคงต้องเขียวอ่ะ
มันขึ้น มันเจอแรงด้วยนะ ก็อาศัยน้ำนี้แหละทันพอดีมาช่วย
นี่นะครับบรรยากาศ เป็นที่ที่เดียวที่เขียวชอุ่มอยู่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นนี่คือแล้งมากเลย
ตอนนี้ผมได้ปลูกยูคา ต้นกล้ายูคาเนี่ยรอบแล้วตอนนี้
อ๋อ
กำลังขึ้นเล็กๆครับรอบแล้วผมปลูกไว้ได้
รอบที่ใช่ไหมเนี่ย
รอบบริเวณนั้นหมดแล้วขึ้นกำลังขนาดประมาณคืบสองคืบเนี่ย
อ๋อปลูกระยะห่างเท่าไหร่ครับ
ห่างประมาณเม็ด ครึ่งเลย
โอ้
ว่าจะปลูกไว้แซมไม้อายุสั้นกับไม้ อายุยืนนะไม้ที่อายุนานหน่อย
ครับ นี่นะครับ ระบบการจัดการก็ดีมากเลยทางนู้นเป็นกระท่อมนะ กระท่อมแล้วก็บริเวณพื้นที่โดยรอบ คือล้อมรั้วหมดเลยนะ15 ไร่นะผู้ใหญ่นะ
ครับ15 ไร่3 งาน
เนี่ยล้อมรอบหมดเลยนะล้อมรั้วหมดเลย นี่นะครับ สวยมาก อ๋อนี่มันอันนี้เฉพาะดูดน้ำใช่ไหมเนี่ย
ครับดูดน้ำอย่างเดียว
ต้นทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นทุนถ้ารวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 นั่นแหละ
50,000น้ำไหลใช่ไหม
ครับ เฉพาะเจาะนี่ 15,000 เฉพาะเจาะอย่างเดียวนะ
เจาะอย่างเดียว
15,000แต่แผงนี่ 30,000 กว่า
อ๋อ เจาะของเจ้าไหนมาเจาะครับ
ของเจ้ามาจากสำโรงทาบ
อ๋อ
ที่แผงเนี่ยมาจากห้วยทับทัน ห้วยทับทัน
พี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงก็ถ้าอยากมาดูตัวอย่างนะครับเนี่ย แนะนำในสวนนี้ อันนี้เป็นทำนาใช่ไหมตรงนี้
ครับทำนาทั้งหมดเลย
ตรงนี้เป็นหญ้าใช่ไหม
ครับเป็นหญ้า แต่ว่าเตรียม
ตรงนี้จะเป็นหญ้านะ
ทดลองปีนี้จะทดลองปลูกหญ้าสักแปลงเล็กๆก่อน
อ๋อเป็นพันธุ์กันเนาะ
คือ ครับปีหน้าเนี่ยถ้าเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จก็จะว่าจะปลูกหญ้าบางส่วน แต่ไม่รู้จะ นั่นหรือเปล่า
<laughs> ผมว่าน่าจะมีที่เดียวนะที่ทำอย่างเงี้ย
ถ้ามีน้ำก็น่าจะ ทำได้ ครับ
คือชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ทำกันเนาะ
ครับไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะ
น่าจะเป็นอนาคตคือ ถ้าผมมองไม่พลาดน่าจะเป็นแปลงตัวอย่างที่ อันดับต้นๆของอำเภอแหละ
ครับก็ว่าอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นต้นยูคา ตัดหลายรอบนะ2 ปีผมจะตัดขายครั้งหนึ่งต้นยูคานี่มันโตเร็วตัด
อ๋อ โอ้บรรยากาศ
2 ปีตัดขายครั้ง
ยอดเลย นี่นะครับคันนา ทำไมต้องทำคันนาใหญ่ครับนี่ครับ
เพราะผมเผื่อไว้ปลูกพวกพริกพวกมะเขือนะ เพราะว่าเวลาหน้าหว่านข้าวเราจะไปปลูกตรงไหนเราต้องอาศัยคันนาเนี่ยแหละเป็นที่ปลูก
เออใช่ใช่เออ
เพราะจะปลูกพริกปลูกอะไรได้นะปลูกพวก
นี่นะครับเนี่ย ความคิดคือคิดต้องคิดแปลก แปลกแปลกในรูปแบบของ คนที่คิดที่ว่าแปลกๆเนาะ <laughs> ชาวบ้านเขาว่าทำคันนาใหญ่เนี่ยเปลืองที่ใช่ไหม
ครับ บางคนเขาก็อู้ไปทำอะไรเปลืองที่ไร่ที่นาบางคนเขา
มีคนค้านไหม
ก็มีบางคนก็อู้ไปทำอะไรเปลืองที่นาไว้ทำนาดีกว่า
นะ <laughs>
แต่ว่าทำนาเนี่ยมันปีหนึ่งมันได้ไม่กี่นั่นเองถ้าปลูกพริกมันขายได้ตลอดเนาะถ้าเราจะขายนะ
ครับใช่ใช่
ข้าวกิโลเท่าไหร่ล่ะ
นะ
ข้าวกิโล10 บาท
เอาอย่างมาก10 บาทเอ้า
8-9บาท พริกกิโล50-60ทำไมเราไม่ปลูกอะ
นะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ
นั่นแหละ <laughs> เนาะมันแล้วทำไมเราไปปลูกแต่เพราะข้าวอย่างข้าวปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งอย่างอื่นมันก็เสริมรายได้ได้ตัว
ต้นพริก แล้วผู้ใหญ่แกก็ต่อท่อมาเลย
นี่มันแดดมันเหี่ยวเนี่ยแดดมันร้อน
อันนี้รดน้ำยังไงครับเนี่ย
รดน้ำผมจะเปิดท่อตรงนี้เนี่ยเอาคลุถัง
อ๋อ
<laughs> คลุถังแล้วหิ้วรถเอา
เออ
ตรงไหนมันอยู่ใกล้ก็ ดึงท่อออก เอาคลุถังมาใส่
สังเกตบริเวณโดยรอบ
ก็ว่าจะ นี่มันแรกๆว่าจะโครงการจะต่อก๊อก เปิดเอาเลยนะต่อโหลดนิ้ว
อ๋อครับ ใช่ ให้สบายเราเนาะ
แล้วเปิดก๊อกใส่คลุถังก็หิ้วไปรถเอาเลยมันต้องไปดึงท่อออกนะ
อาจารย์หลายคนก็บอกนะว่าทำนาทำสวนอย่าให้มันลำบาก
ครับ อย่าให้ลำบากเราต้องเอาให้มันสะดวกง่ายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยาก อันนี้ข้าวผมหว่าน ตั้งแต่ไปดูไหม
ไปดูครับไปดู
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จอะ
เป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวก็ขอ15มันออกรวงแล้วล่ะตอนนี้ คือจะทดลองไว้ก่อนปีหน้าก็จะได้ทำอย่างเต็มที่เพราะมีน้ำอะไรหมดแล้ว
อ๋อ
ออกรวงใหญ่อยู่นะแต่นกมันก็ยังว่าแหละ
นี่แหละ
มีอยู่ที่เดียวนกเยอะนี่ว่าจะสูบน้ำใส่พอดีติดงาน
ใช่ อ๋อ
ดินมันเริ่มแห้งแล้วติดงานบวชเดี๋ยวพรุ่งนี้วันสองวันจะสูบน้ำใส่แล้ว
คิดว่าน่าจะทำได้อยู่เนาะ
ครับได้อยู่มันออกรวงแล้วทดลองดูก่อนปีนี้
ดูพี่น้องออกรวงอยู่นะ ชาวบ้านเขาบอกว่าทำไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้หลายคนเขาก็ว่าผมเนี่ย
<laughs> ทำไม่ได้ไหม
จะไปบ้าบออะไรไปทำอะไรก็ว่า มันจะได้อยู่บ่ก็ว่า
<laughs> ชาวบ้านบอกว่าทำไม่ได้แต่ผู้ใหญ่บอกว่าลองได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูเนาะ
แกขยันนะครับ
นี่ผมก็ปลูกไอ้พวก
โอ้คันนานี่ก็เป็น
ผมปลูกไม้ไอ้พะยูง
อ๋อนี่พยุงครับ
ผสมกับ พะยูงกับ ยางนา
อ๋อ
อันนี้เป็นพะยูงไม้พะยูง
เบิ่งเด้อพี่น้อง
พะยูงปลูกไม้พะยูง
อ๋อปลูก
เสริมด้วยยูคาไม้โตเร็วนะ
อ๋อ ปลูกห่างเม็ดหนึ่งวะเนี่ย
กว่าพะยูงจะโตแล้วก็ยูคาแล้วก็ตัดขายได้
อ๋อเราปลูกไม้เลี้ยงเนาะ
ครับ
เออเนี่ย ดูนะครับแกวางแผนนะแกวางแผนไว้ดีมากเลย
นี่ก็เป็นต้นยางนานี่ก็เพิ่งโต
จะมีต้นที่เกิดเร็ว
ปลูกเมื่อปีที่แล้วเอง ที่แล้ว
ยางนานี่ก็โตแล้วเนี่ย มาปีหน้าจะ เขียวหมดแล้วแถวนี้ อันนี้ไอ้ตลับนี่ไว้
เอาไว้ไล่นก
ทำอะไรครับ ว้า
<laughs> ไล่นก
<laughs> ว่าจะไว้เปิดเพลง
ไอ้แผ่นซีดีที่เขาเลิกใช้แล้วเอาไว้ไล่นก เวลาลมตีมันแกว่งเนาะแล้วมันมีสะท้อน
อ๋อครับน่ผู้ใดอยากเอา
สะท้อนแสงีใส่ คือไล่นกอะ
สูตรของผู้ใหญ่ไปใช้ก็ลองด้วยครับเด้อ
<laughs> ไล่นก
<laughs> โดยรอบ
นี่วันนี้ว่าจะสูบน้ำใส่พอดีติดงานบวชหลานก็เลย มันก็เหี่ยวๆหน่อยแหละมันแดดร้อนขนาดนี้ แดดมันร้อนแรง
ที่ดีนะ ล้อมรั้วนี่ลวดหนามหมดเลยวะครับ
ลวดหนามกับไม้ไผ่ใช้วัสดุของตัวเองหลักนี่ไม้ไผ่
อ๋อ
ตรงนู้นมีอยู่กอหนึ่งผมโค่นทิ้งหมดมาทำรั้ว
อืม
นี่ผมปลูกยูคานี่
นี่
สลับช่องไว้ อันนี้ ยูคาแล้วก็สลับอันนี้ทิ้งไว้ปลูกไม้โตช้า
อืม นี่เราขุดไว้รอเลยนะเนี่ย
ไว้รอเตรียมให้ฝนชุ่มชื้นก็จะปลูกสลับ ทิ้งช่องไว้ นี่ ยูคาช่องนี้ก็เว้นไว้หลุมหนึ่งสลับ
อืม อ้าวถ้าเราปลูกอย่างนี้มันจะมีปัญหากับที่นาข้างๆไหม
ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่าเราปลูกอยู่ฝั่งของเราไว้
อืม
ยกเว้นพวกกิ่งอะไรถ้าไปแล้วก็ต้องตัด
นอกจากต้นไม้ใหญ่นะ
ครับ ก็เขาปลูกไม่เห็นมีปัญหาอะไรเนี่ยของเขาปลูก
<laughs> นี่นะครับแกไถนะไถเอากอง พวกฟางพวกอะไรเนี่ยกบนะให้เป็นปุ๋ยเนาะ
ครับไปกลบมันเห็นฟางอยู่นั่นเห็น
อืม
ตอข้าวอยู่
อนาคตแทบไม่ต้องใช้ปุ๋ย
ปลูกสลับกันเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนู่น
อยู่คานี่รอบเลยใช่ไหมครับ
ครับรอบสุดนู่นเลย
กี่ต้น
ผมไม่ได้นับเลยปลูกไปเรื่อยๆเพราะผมไปหาขุดเอาตามทุ่งนานี่แหละต้นยูคาไม่ได้ไปซื้อตลาด
อืม ครับ
พอดีต้นมันมีต้นใหญ่ทีนี้มันดอกมันร่วงนี่มันออกมันขึ้นผมไปหาเก็บนี่
อืม
ตามที่เขามียูคาต้นใหญ่ๆมันจะขึ้นเต็มหมดเลย
ครับ
ต้นยูคาเนี่ยเล็กๆปลูกต้นเล็กมันจะโตไว
อืมดีจัง ครับ
ถ้าไปซื้อตลาดต้นมันสูง ปลูกแล้วมันไม่ตายด้วยต้นเล็กๆปลูกง่ายก็อยู่งั้น
อืมเห็นไหม
ถ้าฝนมามันจะ โตเร็วต้นเล็กๆเนี่ยปลูกอยู่ครับ
มันทนแรงเนี่ยเนาะ
ครับคือมันทนแรงด้วยมันไม่ตาย
ได้รดน้ำไหมครับ
อันนี้ใหม่ๆผมลดอยู่ปลูกใหม่ๆปลูกวันแรกลดอยู่วันที่สองก็ลด
เพราะว่าพวกนี้มันทนน้ำอยู่แล้วทนแล้งอยู่แล้ว
ขยันหน่อยก็มาลดวันไหนคิด
ตอนไหนคิดได้ก็
ก็มาลด
มารดใช่ไหม
<laughs> ครับ ปล่อยมันตามปกติมันทนแรงอยู่แล้วไม้พวกนี้
อืม แล้วข้างหน้าทำอะไรครับเนี่ย
ข้างหน้าไหน
ตรงข้างถนนนะ
โอ้ตรงข้ามถนนนี่บอก
ครับ
ก็จะทำนาไปก่อนนะ
อืม
ไอ้ตรงที่ถมไว้นี่ว่าจะ ทำอะไรยังไม่รู้หรอกแต่ว่าถมไว้ก่อน แต่ว่าจะปลูก หญ้าเหมือนกันแหละ
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะอย่างนี้ผมคิดไว้ก่อนที่จะทำอะไรก็ ให้พวกรถเกี่ยวข้าวเขามาเช่าจอด
อ๋อนะเห็นไหม
เก็บค่า
วางแผนเห็นไหม
<laughs> เก็บค่าเช่าค่าที่เขาพักก็มีห้องน้ำให้แล้วไงเขาจะได้มาพักอยู่สบายริมถนนใหญ่เนาะ
อ่า อ๋อเออเดี๋ยวเราจะได้ไปดูห้องน้ำนะครับ
พวกรถเกี่ยวข้าวเขามาก็ มาเช่าจอด
เออเพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่ง
เกี่ยวข้าว ครับมันติดถนนใหญ่แล้วปกติมัน
ที่เขามาเกี่ยวข้าวอยู่แล้วใช่ไหม
นั่นอยู่แล้ว
ดูต้นยางนาเราเดี๋ยวอย่างสวยอ่ะ
นี่นะมันเขาแรงเนี่ยเขายังเขียวปึ๊ดเลย
อืม บรรยากาศสวยมากสังเกตบริเวณโดยรอบนะเพื่อนๆมันจะแล้งมากเลยนะแต่ว่าที่ของผู้ใหญ่นี่คือเขียวอยู่ที่เดียวอะ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เอ๊ะที่ตรงนี้ทำไมมันเขียวแท้ <laughs> เห็นว่ามีกระชังปลาด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีช่างปลา ก็จะเพาะพันธุ์ปลาอยู่เพิ่งเริ่มเนี่ยเพิ่งลงปลาหมอเทศกระชังแรกอะลง ปลาหมอเทศประมาณ500-600 ตัว มันใหญ่ครับ ไปทางนี้ได้มีทางไปอยู่
น้ำ ไป
นี่
น้ำแกไม่ขาดนะ น้ำนี่ไหลถ้าแดดแรงก็ไหลแรง
ครับไหลแรงนะไหลเต็มท่อเลยแหละ
อุ้ยน้ำ เขียว ใสเจ๋วเลยเนี่ยเพื่อน
ว่าจะสูบน้ำเข้านาอยู่วันนี้ติดงาน
สระนี้กว้างเท่าไหร่ครับ
มันจะกว้างน่าจะประมาณ60 เมตรหรือ100 เมตรนั่นแหละ กว้าง
ลึกเท่าไหร่
100 กว่าเมตรลึกนี่น่าจะประมาณเกือบ10 กว่าเมตรนะ20 เมตรน่าจะถึงนะ
โอ้
นี่ท่วมหัวแล้วเนี่ยลงไปนี่
ว้า
ยกมือขึ้นแล้วท่วมหัว น้ำไม่เคยแห้งหรอก
ดูน้ำแกใสมากเลย เราเติมอย่างนี้น้ำมันขึ้นไหม เราเติมน้ำอย่างนี้น้ำมันขึ้นไหม
ตอนแรกนู้นมันอยู่ข้างล่างนี่ได้น้ำนี้แหละมันพอดีฝนมาด้วย
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
มันเริ่ม ได้เกือบครึ่งแล้วนี่ ได้ <coughs> เกือบครึ่งแล้ว
ดูนะเพื่อน น้ำจากไอโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นในบ่อนะ ในทุ่งนานะผู้ใหญ่แกต่อยาวมาเลยนะทีเนี้ย
ต่อยาวเกือบ200 กว่าเมตรนะต่อท่อมา
ในบ่อนี่มีอะไรบ้างครับ
บ่อนี่
ในกระชังเนี่ย
มันยังมี <coughs> ปลาหมอเทศเพิ่งลงได้อาทิตย์หนึ่งเอง
ลงไว้กี่ตัวครับ
เพิ่งบ่อเดียวอันนี้เตรียมไว้จะลงปลานิล
เนี่ยเห็นไหมวางแผนไว้ดีมากเลย
อีกฝั่งจะเตรียมไว้ลงปลานิล ว่าจะลงปลานิลอีกนะครับ
โอ้ดูน้ำใสเจ้า
<coughs>
นี่นะครับ มะม่วงต้นไม้สัก
จะลงไปดูไหม
ไป โอ้มีลูกเล็กขึ้นอยู่ ลูกปลานะ
ต้องหัวหารโยนให้มัน
โอ้ปลาซิวเพียบเลย
ปลาซิวนี่เยอะมากเลย ผมจะหาใช้แหทีวานเอาไป ทำกับข้าวพอดีหาแหทีไม่เจอ
ไปหมกเนาะโอ้
นั่นนะปลาหมอเทศนี่ ยังขึ้นอยู่
นี่ยังขาวๆครับนะ
โอ้ยลูกชายเขากินพวกเนื้อหมูย่างเขาย่างกินไม่หมดเขาโยน
อ๋อ
ใส่ให้เป็นอาหารปลา <laughs> มาตอดกิน
ปลามันก็ตอดเอาเนาะ เบิ่งเด้อเพื่อน
พวกเศษอาหารพวกนี้
ลูกปลาเต็มเลยครับ
มันก็โตไวของมันเนี่ยตอนมาเล็กๆนี่
กระชังนี้ กระชังนี้เลยกระชังหนึ่ง
ครับช่างนี้ยังไม่ลง
อ๋อพอน้ำมันขึ้นมันก็ลอยตามน้ำเนาะ
ครับก็ใส่นี่พอน้ำสูงขนาดมันก็ขึ้นตามน้ำแหละมันไม่นั่นหรอกเรา
นี่นะครับ
ใส่ถังน้ำยางในรถอะไรพวกนี้
จับง่ายนะนี่
แต่ปลาธรรมชาติอยู่นี่ก็เยอะอยู่ปลาช่อนมีตัวใหญ่เลย มันไม่กล้าปล่อยตัวนี้ลงไปกลัวปลาช่อนมันกิน
อ๋อในบ่อนี้มีปลาช่อนด้วยบ่
ปลาช่อนมีแต่ตัวขนาดนี้
โอ้
ไม่กล้าปล่อยตัวเล็กลงเพราะว่าถ้าไปก็เป็นอาหารของเขาเลย
<laughs> ปลาช่อนยิ้มเลยแหละ
ยิ้มเลยแหละของชอบเขาอยู่แล้ว
โอ้ดูครับ น้ำนี่คือไหลตลอดเลยนะ แดดแรงจัดน้ำก็ไหลแรง
แดดแรงน้ำก็ไหลแรงเงิน
รอบหน้าเรามาคงจะปลาตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปเราไปดูบรรยากาศดู แล้วอีกอย่างหนึ่ง มีเตาเผาถ่านด้วยใช่ไหมครับ
ครับมี
นะไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหน่อย ในสวนคือมีทุกอย่างเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นโรงนา
ตา อันนี้
<laughs> โรงเรือน
เอาไว้พักเนาะ
ว่าเป็นที่พัก
นี่เอาไว้พัก
มี ที่เสียบไฟฟ้าอะไรมีหมด
อุปกรณ์โซลาร์เซลล์
มีปลั๊กเสียบไฟใช้พัดลม
อันนี้ใช้งบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็งบรวมกันเลยแหละมาขยายมันที่นี่เลยประมาณ 50,000 นะ
ประมาณ 50,000
ครับรวมทั้งหมดอ่ะอ๋อเฉพาะโรงเรือนนี่บ่
ครับโรงเรียนเนี่ย
โรงเรือนนี่น่าจะ 30,000 แหละอยู่ประมาณนี้แหละโรงเรือนดีเราเลื่อยไม้ทำเอง
อ๋อ
เลื่อยไม้จากนานู้นมาทำ
ใส่สันไทยเลยเนาะ
ครับจ้างเขาเลื่อยหมดไป 7,000 กว่าบาท
อ๋อ ดูนะระบบไฟเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะ บ้านเราชัดๆเอง <laughs> เพียงแค่ว่ามาอยู่ในนาใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับ โอ้มีทุกอย่างอันนั้นไผ่เลยครับนะ
ไผ่เขาเรียกไผ่อะไรไผ่ลวกหรือไผ่อะไรนั่น
ไผ่ลวกบ่
ครับ เรียกไผ่อะไรที่
ไปพาพี่น้องพา
มันจะมีไผ่กิมซุงพวกนี้
เนี่ยผมไปเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยไผ่
ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงมันจะกินอร่อยกว่าไผ่พวกนี้
สวย
หน่อมันจะกินอร่อยกว่า
อ๋อไผ่กิมซุ่งนี่นะ
ครับนี่มันดอกไผ่กิมซุงครับอันนี้ไผ่หวานมันจะโละทิ้งแล้ว
อ๋อ
<coughs> ตัดทิ้ง หน้าฝนมันจะออกเต็มเลยนี่กินไม่ทันเนี่ยมันจะขึ้นเยอะหนาเลยทีนี้
บรรยากาศ อันนี้กระเฉดน้ำบ่
ครับผักกระเฉดน้ำ พอน้ำถึงมันจะ ออกยอดใหม่เต็มเลยยอดอ่อนเลย
อ๋อ
พอน้ำขึ้นถึงมันก็จะกระจายไปเองมัน
ดูสวนแก มะม่วงกล้วย
กล้วยกำลังออกหวีเลย
โอ้ยสวยมากเลยครับ แล้วฝั่งนี้เป็นเตาอบเนาะ
ครับเตาเผาถ่าน
เตาเผาถ่านเมื่อวานผมมา หาผู้ใหญ่ยังควัน ออกเต็มเลยนะครับ
วันนี้ยังอันนี้ยังไม่เผาต่อเพราะต้องใช้เวลาเผาหลายวันมันยังไม่ติด
อ๋อ
คือพอดีไม่ได้มาดู
ครับ
อยู่งานบวชเลยไม่ได้มาดู
<laughs> งานเยอะช่วงนี้เนาะ
งานเยอะหาเงินช่วยแต่งาน
แล้วเนี่ยดินอะไรครับเนี่ย
ดินก็ดินจากทุ่งนานี่แหละพวกเนี่ยคนก็มาเทไว้แล้วก็ผสม
ทุ่งนาเหรอ อ๋อนี่นะเพื่อนๆเห็นไหม
กับฟาง เพื่อให้มันเป็นเส้นใยนะ
ครับ
มันจะได้เกาะกัน
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว ผมจะ
มันเผาได้เตานี้นะถ้าเอาถ่านออกหมดเนี่ยประมาณ10
มาดู
กว่าถุงปุ๋ยนะ
โห
10 กว่าถุงปุ๋ยอ่ะ
ถ้าขายได้เท่าไหร่
ถ้าขายชาวบ้านเขาขายกันทุกวันนี้กระสอบละ200
ไม่กระสอบละ200
200 แต่
10 ถุงปุ๋ยเท่าไหร่ปะนี่
<laughs> ผมไม่ได้ขายผมว่าใช้เองมีคน มาบอกว่าขายให้หน่อยมันยังไม่ขายหรอกดูก่อนเอาไว้ใช้เองก่อน
อ๋อ เบื้องเด้อพี่น้องสวนเราโอ้ยสวยมากเลย
อันนี้มะนาวเนี่ยลูกใหญ่ๆเลย
นี่มะนาว โอ้ ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหมครับนี่
ใส่ปุ๊บใส่ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ลูกใหญ่
เบิ่งดูพี่น้อง พอดลูกไหม
นี่ละมุดเพิ่งเอามาจากตลาดนัดปลูกได้ ปีที่แล้วเอง
ผักส้มโอก็มีมั้งผักส้มโอป่ะนี่
ละมุดพันธุ์ลูกใหญ่อะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้อะ
เนี่ยตามหลักเนาะ
ครับ
ตามหลักทฤษฎีของ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้อะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ก็ห้องน้ำโอ้เบ็ดเสร็จเลยครบทุกอย่าง
นี่ละมุดในปีนี้มันออกยอดงามนะปีนี้
นะแตกยอดแล้ว
มันเพิ่งแตกยอดเอาซื้อจากตลาดนัด
มีพันไหม
มีมันนั่นแหละเพิ่งออกดอกออกลูก
อ๋อโอ้ดูดิ
พันธุ์นี้มันพันธุ์ลูกใหญ่นะ
ดู ดกแห้งพี่น้อง
ลูกใหญ่
สะเดาพริกปลาเขียบยังเบิดสวนแนวสวนเราก็ได้ นี่ห้องน้ำก็สวยนะ ห้องน้ำนี้ห้องน้ำหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำ ก็ทุกอย่างจะทำเองหมด
อ๋อ
คือลูกชายช่วยทำลูกชายก็ทำงานมาช่วยกันเราซื้อแล้วก็มาช่วยกันทำเอง
ห้องน้ำเราสวย เบิ่งเป็นแบบตัวอย่างได้พี่น้อง
แบบง่ายๆ
ใช้วัสดุก่อสร้างที่มีอยู่ในสวนนี่แหละ โอ้สวยอันนี้ก็ฟาร์มคอกวัวเนาะ
ครับคอกวัวนี่วัวตัวนี้อยู่บ้านก่อน
อ๋อ
เพราะหน้าเกี่ยวข้าวไว้เก็บฟางด้วยเอาวัวไว้ด้วย นี่ถังน้ำปั๊มจากตรงนู้นมาใส่ถัง 2,000 ลิตรไว้
โอ้
แล้วก็เปิดใส่ห้องน้ำ
ว่าอยู่ หัวใจหลักอยู่นี่นี่เอง
แล้วต่อสายนี่
นี่หัวใจหลักครับ
เวลาน้ำขาดก็เราไปเปิดใส่ห้องน้ำเปิดใส่
เราเอาผ้าใบปิดไว้เด้
ครับ ไว้
<laughs> หัวใจหลักอยู่นี่นี่เอง อันนี้เป็นโรงเก็บฟางของเราเนี่ย
เก็บเครื่องมือเกษตรอะไรเบื้องตัดยงตัดหญ้าเก็บ
ฟางคอกวัวเก็บอุปกรณ์ โอ้จัดการระบบได้ดีมากเลย
นี่จะเป็นน้ำหมักขี้เถ้าเนี่ยผมเอาไว้ฉีด
อ๋อครับ
นี่น้ำหมักขี้เถ้าเอาไว้ฉีดข้าวเวลา
ผู้ใหญ่ทำเองมานี่
ทำเองครับผมเอาขี้เถ้าที่หุงข้าวอะไรเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ
หมักไว้2-3 วันแล้วก็มาตรองใส่ขวดไว้ นี่ก็ใช้ทั้งหมดนะนี่
นี่เลย ครับ เอาไว้นานไม่เสียบ่
ไม่เสียดอกของพวกนี้ไม่รู้เสียดอกมันเป็น
อ๋อ
เอาไว้ฉีดข้าวฉีดอะไรได้ฉีด ต้นไม้พืชอะไรก็ได้พวกผักอะไรฉีดได้หมดเลย
อืม
มันเหมือนไล่แมลงนะเหมือนกับ ไล่แมลง
ต้นสักนี่กี่ปีแล้วนะ
ต้นสักนี่ก็หลายปีแล้วแหละ
สักปี2 ปีก็ได้ตัดแล้วเนี่ย
ครับ นี่ต้นสักที่อยู่ฝั่งนี้ตัด สองครั้งแล้วนั่นนี่
ครับ
นี่ตอมันนั่น
อ๋อ <laughs> อย่างใหญ่อะ
<laughs> ตอมันตัดไปทำเสา
หน้าสี่หน้าห้าได้สบายนะ
บ้าน ทำหน้าประตูบ้านนั่นนี่ตัดสองครั้งแล้ว
ม่วง
นี่ตอมัน โคนที่ตัดแต่ก่อน
บรรยากาศ เป็นได้ตาคือปะ มีบรรยากาศอย่างนี้รับรองลืมในบ้านเลยเนาะ
<laughs>
เอาแล้วอัน คิดว่าทำเกษตรแบบนี้นี่จะสามารถอยู่รอดได้สบายไหมครับ
น่าจะอยู
สามารถเลี้ยงได้ไห่ม
สบายครับเพราะเราไม่ต้องไป กังวลว่าเราจะไปต้องไปเดือดร้อนเรื่องอะไรเราอยู่แบบ สบายสบายของเราคือเรามีอะไร
อ๋อ
คือพึ่งตนเองเป็นหลักว่างั้นนะไม่ต้องไป
เนาะ ไม่ต้องออกไปตลาดก็ไม่ตายเนาะ
ครับมันก็มีของกินอยู่นี้หมดแล้ว
<laughs> มีของกินหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ครับมีทั้งกล้วยทั้งมะม่วงอะไร
อืม
ดูมะม่วงเนี่ยดีมันออกแค่กิ่งเดียวเนี่ย
ครับ
นี่ผมบากไว้ให้มันออกดอก
อ๋อบ่
ที่หลัง
อ๋อนี่บ่
ครับเพื่อหมดฤดูมันจะได้ออกช่วงหลังคนอื่นเขา
อ๋อนี่เป็นสูตร
<laughs> เป็นสูตร
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อผมก็สงสัยอยู่
<laughs> บากไว้ให้มันออก บากไว้ให้มันออกทีหลัง
เขาเจ้าคือบ่ตัดทิ่มไปที่น้อย
<laughs> นี่มะม่วงนี่อร่อยนะนี่เวลามันแก่ๆหน่อยนี่
อ๋อผู้ใหญ่บอกว่ามันเป็นสูตร
มันจะกรอบนะเขาเรียกมะม่วงอะไร
อืม ม่วงแก้วบ่
ก็จะน่าจะเป็นมะม่วงแก้วนะดูลูกมันนี่มันอ่อนๆนั่นเนี่ยลูกใหญ่นะ
ครับ อ๋อ
เวลาแก่ๆหน่อยเนื้อมันจะเหลืองๆกินกรอบ
อืม
กรอบ เปรี้ยวๆออกหวานอร่อย
นี่นะครับบรรยากาศโอ้ยบรรยากาศผมชอบแต่บรรยากาศเถียงนานี่แหละ
<laughs>
เทศกาลอะไรมาก็ไม่ต้องไปเข้าไปในหมู่บ้านนี่แหละ
ครับลูกชายผมเขามา
มาจอดอยู่นี่นอนนี่เลย
อยู่นี่แหละ
ไฟเฟยครบทุกอย่าง
เย็นมากับมาพากันมากินอยู่นี่แหละ
นั่นเด้อบรรยากาศ
สบายไม่ต้องไปเดือดร้อนมีที่เสียบไฟฟ้าอะไรใช้สบาย
<laughs>
เปิดพัดลมเปิดเครื่องเสียงก็ได้เปิด
มีวัดทุกอย่างผัก ชะอมก็มีครับนะ ภาษาลาวเขาเรียกผักอะไร
ผักเขาเรียกอะไรชะอม
ผักคาปะ
มันมีผักกินกับผมตัดไปกินบ้างแล้วบางส่วนนะ
สะอมภาษาเขมรเรียกสะอม
ชะอมนะ ชะอมมันนะ
<laughs>
ดูว่าตัดเนื้อตัดไปกินมาแล้วบางส่วนนะ
ขนุนก็มี ครับสาสวยเรียกอะไร ผักเน่าอ่ะ
ผักเน่าผักเน่า
เอาผักเน่ากินได้ไงอะผักเน่า
<laughs> ผักเน่าไม่กล้ากินหรอกเนาะ
<laughs> เบิ่งสวนแล้วครับ
เนี่ยลวดน้ำไว้จะล้อมรั้วใกล้ปักหลักไว้จะล้อมรั้วริมทางนะ นี่ฝังหลักยังไม่เสร็จ
ครับ นี่นะครับบรรยากาศ สุดยอดเลยครับ
เต่าเนาะ อบอ้าวนี่น่าฝนน่าจะตก
วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละมาดูสวนของผู้ใหญ่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านตรึมหมู่ที่16ครับตำบลตรึม
บ้านตรึม ที่16ตำบลตรึมนะครับ
อำเภอศรีขอรภูมิ
ถ้ามีพี่น้องสนใจอยากจะมาดูงานหรือจะมาปรึกษา เกี่ยวกับทำเลที่ตั้งทำเลกัน ต้องขุดต้องปลูกอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
โอ้ผมยินดีต้อนรับให้
ผู้ใหญ่ยินดีต้อนรับใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ให้ความ มีครับมี
มีเบอร์ต่อขอ ลงให้เพื่อนๆนะครับ
0818
0818 ครับ
211
211 ครับ
347
347 นะครับ
ครับก็ถ้าจะถามหาก็บอกว่าผู้ใหญ่เบียนเขาก็รู้จักแหละแล้วก็จะ
ผู้ใหญ่เบียนเขาก็รู้จักทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับเขาบอกผู้ใหญ่เบียนเขาสวนผู้ใหญ่เบียนเขาก็จะรู้อยู่
<laughs> นี่นะครับเพื่อนๆถ้ามาอีกรอบก็จะได้มาดู สระน้ำนี่ก็จะขึ้นทีนี้ น้ำจะสูงคงจะได้เห็นปลาเห็นกบอีกหลายๆกระชังแหละ
<laughs>
<laughs>
นั่นหัวอาหาร
อ๋อนี่หัวอาหารเหรอ
มัดไว้เพราะพวกหมามันจะมา
<laughs> ผมว่าแต่กระสอบมวย
มันจะกินเลยให้ขึ้นสูงๆหน่อยป้องกันหมาเวลาค่ำมามันจะมาเป็นฝูงเลยนะ
<laughs>
มันจะเข้ามาแบบ เต้
ว่าแต่กระสอบมวย
สอบหัวหารนั่น <laughs> หัวหารปลานั่น
โอเคนะครับคลิปนี้ก็
<laughs>
ขอ ลาจากพี่น้องไปด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับของสวนผู้ใหญ่เบียนนะครับ โอ้สวยงามมากรอบหน้าถ้ามันเขียวเนี่ย ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยขนาดกูนเท้าหนึ่งโอ้โห อดหน้าฝนน่าจะตกนะวันนี้อับอบอ้าวขนาดนี้
โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs>